ใหม่ แม่แปลกเพิ่งมาแสดงมีโขงอื่นมารวมด้วย
ดูขวานะพี่
เออไม่เป็นไรมันมามันก็มีเสียง ไปซ้ายสิไปซ้ายสิ ไปทางซ้าย นี่ระวังไอ้ตัวเล็กซ้ายมือสุด เออ มันรุ่นเดียวกับแฮปปี้ ไปได้อีกต้นหนึ่งต้นข้างหน้าได้อีกต้นหนึ่ง แล้วก็หยุดแค่นั้นแหละ ไอ้ช้างน้อยอยู่ตัวซ้ายสุด เออ ถ่ายไว้ถ่ายไว้ โอ้ช้างโขงออกมาแล้วไป ทางที่เราจอดรถเริ่มลงแล้ว ตัวอยู่หน้านินนะไม่แหว่ง ดูสะโพกตาบอยู่นะ โอเคเดินถอยหลังช้าๆเดินถอยหลังช้าๆแม่ไอตัวนี้เป็นแม่แปลกใหญ่สุดของโขลงรวมทุกโขลงแล้วตัวนี้จะเป็นแม่แปลกตัวขวามือสุด เจ้าหนูแดง เจ้าหนูแดงโตแล้วเป็นหนุ่มแล้ว เดินตามไอ้ตัวแม่ตาบนั่นมา ไอ้ช้างน้อยนะตัวซ้ายสุด ไอ้ตัวอยู่หลังไอ้นั่นไอ้หนูแดง เนี่ยเดินเข้าไปหาไอ้แม่แวง เนี่ยถูต้นไม้เล่นอยู่นะ ดูที่หนูแดงมีอัตลักษณ์ยังไง มีเอกลักษณ์ยังไง เกิดมาหูพับแล้ว ปีกว่าแล้ว เจ้าช้างน้อย ช้างน้อยกระลิ่มกระเลียมาแล้ว ตอนนี้ก็ดูมีหญ้ากินนะครับตอนนี้ก็กินหญ้าเป็นหลัก เพราะว่าพืชอย่างอื่นไม่มี ก็เลยต้องกินหญ้าไปก่อน เดี๋ยวพอพืชอย่างอื่นขึ้นก็จะได้หากินอย่างอื่นแทน แต่ตอนนี้ก็เอาหญ้าเป็นหลัก พอนินเลี้ยงดีๆนะ เลี้ยงดีๆถ้าจะป้อนก็ป้อนได้ไม่เป็นไร เด็ดหญ้าทักกรรมไปป้อนก็ได้ จะได้คุ้นเคย บอกว่าอย่าเข้ามาใกล้เดี๋ยวติดโควิด <laughs> เอ้ยนินถอย นินถอยแม่แปลกเดี๋ยวไว้ใจไม่ได้หรอก ขวาก็มาแล้วในข้างผมนี่ก็มีแล้ว มาถึงนี่แล้ว นี่ก็มีแอบอยู่ในพุ่มไม้นี่ นะ เอา ตัวไหนลงมานู่น ช้างน้อยดิ่งมาแล้ว อย่าตกใจอย่าตกใจ นินถอยเลยถอยเลย ถอยมาที่รถถอยมาที่รถ ไอ้ช้างน้อยกับไอ้หูกลับเอาละปรึกษากันละ ปรึกษากันละเอาไงดี แม่แวงแม่แวงเอาลูกไปไหนแม่แวง หนูแดงโตแล้ว โตเป็นหนุ่มแล้วหนูแดงกับเพื่อนคู่หู สองตัว นี่ก็เป็นแม่แหวงซึ่งเป็นแม่ของเขาหนึ่งตัวในนี้ แล้วก็เจ้าหนูแดงอีกหนึ่งตัว วันนี้ก็กินหญ้าเป็นหลักนะเพราะยังไม่มีอะไรจะกิน ก็กินหญ้าไปก่อน หนูถ้ายังไงหนูโดดเข้าไปในแคปนะหรือมีจะได้ขึ้นนี้ได้ถ้าอยู่หลังรถอันตราย ได้ยินเสียงส่งภาษาไหมครับ เป็นการเตือน แล้วก็เสียงคราง ในลำคอลึกๆก็เป็นลักษณะการเตือนอย่างหนึ่งเป็นการสั่งโขลงว่าจะให้ บริวารทำอย่างไร อันนี้คือการสื่อสารของช้าง นะ วันนี้เราจะไม่หลบไม่หนีไม่ถอยเราจะอยู่ในรถ แล้วเราจะให้แม่แหว่งมาเล่นกับเรา ตอนนี้แม่แหว่งก็มุ่งหน้ามาแล้วตอนนี้ก็10 เมตรได้
เข้าไปลงรถ เข้าไปลงครับ
พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ครับ โอ้ไอตัวเล็กไม่ต้องหนีไม่ต้องตื่นลูก นะไม่ต้องตื่นแม่แหว่งสวยมากวันนี้โอ้เลี้ยงลูกได้ดีเลย เลี้ยงลูกเก่งมากเลย นะ โอ้แม่แหว่งเก่งจริงๆแม่แหว่งเลี้ยงลูก สุดยอดรูปหล่อด้วย นะผอนินยังหล่อไม่เท่าเลยไหมเนี่ย ดูผอนินไม่สู้เลยไม่หล่อ สู้พี่ใหญ่ไม่ได้พี่ใหญ่ หล่อกว่า เลี้ยงลูกเก่งกว่า โอ้มันช่างสุดยอดอะไรอย่างนี้ช้างป่าทองผาภูมิมันต้องอย่างนี้สินะ สำหรับแม่แหวงนี้จะมีอัตลักษณ์อย่างหนึ่งคือตรงสีข้างเนี่ยจะตาบ นะก็เกิดจากการโดนยิงไว้เมื่อหลายปีที่แล้ว นะก็ หายดีแล้วเป็นแผลเป็นเล็กน้อย แต่ก็ยังคงความสวยงามอยู่ นี่ก็เดินเข้ามาใกล้ๆไม่เป็นไรนะครับวันนี้เราจะ ทักทายปราศัยกันตามภาษา <laughs> คนเลี้ยงช้าง ดูว่าเขาจะทำยังไง นะ ก็มาก็ได้ไม่เป็นไร พี่ใหญ่นะ โอ้วันนี้พี่ใหญ่สวยงาม ยืนขึ้นยืนบนรถเลย เปิดประตูแล้วขึ้นยืนข้างๆ ก็แต่อย่าปิดประตูดังนะมันตกใจ นี่ก็เป็น บรรยากาศหนึ่งนะครับที่สวยงาม เดี๋ยวช้างก็คงจะลงกินน้ำในแม่น้ำแควน้อยนะครับ ตรงบ้านล้าง อาจจะกินตรงข้างทางก่อนแล้วถึงจะลงกินบ้านล้าง นู่นเจ้าช้างน้อยตัวแสบช้างน้อยจอมป่วน นี่เอกลักษณ์เขาละ เดี๋ยวเขาก็จะต้องเดินมาที่รถนี่แหละ <laughs> ไปรับฟังคำสั่งก่อน นะดูซิว่าจะสั่งเสียกันว่ายังไงจะให้ทำยังไงบ้าง เอา แม่แหวงไปกลัวไอ้ช้างน้อยด้วยเหรอ โอ้ช้างน้อยมีอะไรเก่งวะ ช้างน้อยนี่เก่งยังไงวะ แม่แหวงกลัวหนูเลย นี่เดี๋ยวสักครู่เขาเดินไปทางนู้นแล้วเขาคงจะย้อนกลับนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเขาก็ต้องลงไปยังแหล่งน้ำ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลา พอสมควร เอาละครับ ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาชิดเข้ามาเรื่อยๆตอนนี้ก็10 เมตร10 เมตรแล้ว9 เมตรวัดใจครับวัดใจ วัดใจดูที่แน่แน่ไอ้หนู ไอ้หนูน้อย ผอมปะโกรกเลยนะเราเนี่ย ฮะ ไอ้ช้างน้อยมันยังไม่กวนตีนเลยหนูนี่กวนตีนแล้ว <laughs> ไอ้หนูไอ้หนู มาคุยกันดีๆมาคุยกันดีๆ แน่แม่ส้มแม่ส้ม ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องขึ้น ขึ้นขึ้นไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง อย่าตกใจอย่าตกใจ อยู่เฉย ตกใจไม่ได้ มาใกล้ๆกันเลยครับลูกพี่ ตอนนี้ก็3 เมตร นะ พี่ใหญ่สวยงามจริงๆเลย นะ
พี่
ไม่อย่าตกใจอย่าตกใจอยู่เฉย
พี่เอาอย่างงงมัน
นะ
เอออะไร
เอา ขอโทษ โอ้พี่ใหญ่สวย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  บอกกันลูกบอกกันบอกกันนะไม่ทำอะไรนะ ไม่ทำอะไร สวยงามมาก โอ้สุดยอดสุดยอดเลย พี่ใหญ่สุดยอด นี่แหละผมชอบพี่ใหญ่ตรงนี้แหละตรงที่พี่ใหญ่เป็น สุดยอดช้างไทย ครับครับผมครับผม
พี่บอกว่า
ใจเย็นอย่าไปตกใจ อย่าตกใจอยู่เฉย เอาละครับตอนนี้เอื้อมมือก็ถึงกันละ นะ โอ้ลูกพี่ ไม่เอานะ เอาครับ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  ครับ โอ้สุดยอดเลยพี่ใหญ่ มาแตะมือหน่อยมา แตะมือหน่อย ขอแตะมือหน่อยดิ เอาดิ ไอตัวเล็กไอตัวเล็ก ไอตัวเล็กเธอจะทำอะไร ไม่เอานะ ตอนนี้ก็อยู่กันใน